สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมที่เล่นเกม Genshin Impact เนี่ยท่านผู้ชมเคยเจออะไรที่ค่อนข้างแปลกๆแล้วก็น่าสนใจในเกมกันบ้างไหมอย่างกับผมเนี่ยเจอมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยก็มีให้เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามารวบรวมกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ค่อนข้างแปลกๆแล้วก็น่าสนใจในเกม Genshin Impact อยู่บ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นการรวมอะไรที่น่าสนใจที่หลายๆคนน่าจะยังไม่รู้กัน และอย่างหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะไม่รู้กันเลยเนี่ยก็คือ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกๆ คุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนไปเลยพร้อมให้บริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมกันอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงไปเลย เติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เกม Genshin Impact ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นมาครั้งแรกตอนปลายเดือนมกราคมปี 2017 ตอนนั้นทั้งทีมพัฒนามีอยู่ทั้งหมด 120 คน และพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็เพิ่มเป็น 400 คน แล้วก็ 700 คนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นั่นเอง ซึ่งเกม Genshin Impact นั้นพัฒนาบน Unity Engine และเปิดเผยต่อสาธารณชนครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปี 2019 นั่นเอง และเกม Genshin Impact ก็เปิดตัวให้ผู้เล่นเข้ามาดาวน์โหลด ในวันที่ 28 กันยายน ปี 2020 จนถึงทุกวันนี้ Genshin Impact เปิดมาประมาณ 1,400 วันแล้ว ตั้งแต่เกม Genshin Impact เปิดตัวขึ้นมาเนี่ย มีผู้เล่นเข้าเล่นทั้งหมดประมาณ 61 ล้านคน และสถิติล่าสุดที่มีผู้เล่นมากที่สุดในเกม Genshin Impact เนี่ย คือ 17 ล้านคนในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 ที่ผ่านมานี่เอง แล้วพูดเรื่องมีสาระกันแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องไร้สาระในเกม Genshin กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับผู้เล่นที่เล่นอยู่บน PlayStation 5 เนี่ย ถ้าเรากดเมนูไพมอนขึ้นมา แล้วเราเอาปากเราเป่าอัดจอที่เราเล่นอยู่เนี่ย ไพมอนที่อยู่ในเกมก็จะปลิวไปข้างหลังเลย และในเมนูปรับเสียงของเกมที่เป็นการปรับเสียงพูดเนี่ย เมื่อเราปรับเสียงพูดไปก็จะมีเสียงไพมอนพูดขึ้นมา และถ้าเราปรับเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ไพมอนก็จะเริ่มรำคาญ และเราก็จะได้ achievement จากการปั่นป่วนไพมอนแบบนี้ด้วย
Level okay? Can you hear Paimon? Hey, are you just messing with Paimon?
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในเกม Genshin Impact ตอนนี้เนี่ย ก็คาดว่าจะเป็นบอสโอไซออลที่จะเป็นบอสที่โผล่เข้ามาในตอนท้ายของเนื้อเรื่องเมืองลี่เย่ ซึ่งคาดกันว่าบอสตัวนี้นั้นจะมีความสูงถึง 700 เมตรเลย ในเมื่อมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในเกมไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีสิ่งที่เล็กที่สุดในเกมใช่ไหม ซึ่งสิ่งที่เล็กที่สุดในเกม Genshin Impact ตอนนี้ก็จะเป็นหิ่งห้อยที่สูงอยู่ประมาณแค่ 6 เซนเอง เมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกม Genshin Impact เนี่ยก็จะเป็นเมืองซูเมรุนั่นเองด้วยความที่ซูเมรุเนี่ยมีทั้งบริเวณที่เป็นทะเลทรายและก็บริเวณที่เป็นป่า ทำให้พื้นที่รวมเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าหลายเมืองมากๆเลย และเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกม Genshin Impact เนี่ยก็น่าจะเดากันไม่ยากนะครับผมก็คือเมืองมอนสเตดนั่นเอง ทั้งโลกเตเวตในตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะมีพื้นที่ถึง 604 ตารางกิโลเมตร หรือถ้าเทียบเป็นพื้นที่ประเทศก็จะมีพื้นที่ประมาณประเทศเซนต์ลูเซียเลย หลายๆคนที่มาเล่นใหม่ อาจจะเห็นว่าตัวละครเช่นจีน โรซาเลีย แอมเบอร์ จะมี skin ที่ให้เราเลือกเล่นอยู่อีก skin หนึ่งด้วย ซึ่ง skin นี้ถูกทำขึ้นมาใหม่ หลังจากที่รัฐบาลของประเทศจีน พยายามจะปิดกั้นเรื่องของ skin ตัวละครที่ค่อนข้างเปิดเผยร่างกายทำให้เกนชินในแผ่นในเซิร์ฟจีน ตัวละครดังกล่าว ก็จะเล่นได้แค่ skin เดียวที่เป็น skin ที่มาใหม่นั่นเอง ส่วนคนที่อยู่นอกเซิร์ฟจีนก็สามารถเลือก skin เล่นได้ตามใจชอบเลย หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคนนี้ที่จะมาตาม special program เล่าอัปเดตต่างๆให้เราฟัง ซึ่งคนคนนี้มีชื่อในวงการว่าต้าเว่ย หรือว่าในชีวิตจริงนั้นเขามีชื่อว่าหลิวเว่ย หลิวเว่ยเป็นหนึ่งใน 3 คนที่ก่อตั้งทีมมิโฮโยขึ้นมา ซึ่งหลิวเว่ยก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเกมหลายๆเกมใน HoYoverse เรื่อยมา ปัจจุบันนี้หลิวเว่ยนั่งเป็น chairman ของบริษัทเซี่ยงไฮ้มิโฮโยเน็ตเวิร์กเทคโนโลยีจำกัดนั่นเอง รอบบริเวณเมืองลิเย่และก็เมืองมอนสแตดเนี่ยมันจะมีตัวพวกนี้ซึ่งมีชื่อว่าฮิเชลสุดแปลกอยู่ ซึ่งบนหน้ากากของฮิเชลสุดแปลกนี้เขียนว่าเว่ย และแมวที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์โรงแรมวังชูอินก็มีชื่อว่าเว่ยเหมือนกัน ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณหลิวเว่ยเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ทุกวันนี้ที่ท่านผู้ชมบินในเกม Genshin Impact เนี่ยท่านผู้ชมใช้ปีกอะไรกันอยู่ และท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าปีกที่หายากที่สุดในเกม Genshin Impact เนี่ยก็เป็นปีกที่มีชื่อว่า Wing of Transcend Dream นั่นเอง ซึ่งก็เป็นปีกสีฟ้าที่มีริ้วแบบนี้ วิธีการได้ปีกนี้มาเนี่ยก็เป็นการไปเข้าร่วมเกนชินคอนเสิร์ตซึ่งที่ใกล้เราที่สุดก็จัดที่สิงคโปร์เมื่อตุลาคมปีที่แล้วนั่นเอง ซึ่ง achievement ที่กินเวลามากที่สุดในเกม Genshin Impact เนี่ยก็เป็น achievement ที่มีชื่อว่าติ้งติ้งติ้ง ซึ่งก็จะให้เราจับปลา 2,000 ตัวนั่นเอง ตั้งแต่เกม Genshin Impact เปิดมาเนี่ยมีตัวละครที่ใส่แว่นอยู่แค่ 5 ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งก็มีเป็นซูโคสหมอไบชู โดริ เซียนยุน แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดอย่างเอมิลี่นะครับ ตรงพื้นของรูปปั้นเวนติในเมืองมอนสแตดจะมีตัวหนังสือภาษาเตเวตเขียนอยู่ว่าประตูสู่เซเลสเทีย Ad Astra Abyssosque Welcome to the Adventurers Guild เชื่อได้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่หลายๆคนน่าจะกดข้ามกันมาหลายรอบแล้ว ซึ่งประโยค Ad Astra Abyssosque ที่แคทเธอรีนชอบพูดนั้นเป็นประโยคภาษาละตินที่แปลว่าสู่ดวงดาวและก้นบึ้งนั่นเอง ซึ่งแคทเธอรีนก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกผลิตขึ้นมาในสเนสนายาและเชื่อกันว่าแคทเธอรีนจะเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกส่งเข้ามาตามเมืองต่างๆ เพื่อสอดส่องดูพฤติกรรมของนักเดินทาง สังเกตได้จากประโยคที่แคทเธอรีนชอบพึมพำว่า error หรือว่า rebooting อีกทั้งแคทเธอรีนก็ยังมีรูกุญแจอยู่ที่ด้านหลังอีกทำให้เชื่อได้ว่าแคทเธอรีนไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกส่งมานั่นเอง ถ้าเราใช้ตัวละครตัวอื่นไปไล่ตีคนในเมือง คนในเมืองก็จะตกใจ แต่ว่าถ้าเราใช้บาบาร่าไปตบคนในเมือง ทุกคนก็จะตบมือให้บาบาร่าหมดเลย สลามตัวเล็กๆก็จะไม่ตีเราถ้าเราเดินชิดสลามมากเกินไป damage ที่เยอะที่สุดในเกม Genshin Impact เนี่ยมี damage มากถึง 9,999,999 ซึ่งทำในการเล่นโหมด co-op แล้วตัวละครต่างๆจาก ID ต่างๆ เข้ามารวมกัน buff ไว้ในที่เดียว แล้วจบในการกด ulti ป่าชายทำ damage ไปทั้งหมด 9,999,999 damage เลย แต่จริงๆแล้วมากกว่านี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าดูเหมือนจะเป็น bug มากกว่า ซึ่ง damage มันก็มาจากการอยู่ที่เล่นในอีเวนท์ที่ทำ damage ซะเยอะจนค่าตัวแปรในเกมไม่สามารถแสดงออกมาได้แล้วนะครับ ส่วนคนที่โดน damage เยอะที่สุดเนี่ยก็เป็น damage ที่มาจากบอลลูกบาศก์ไฟ ที่มีผู้เล่น2คนเอาตัวละครอย่างเดลนาและอิโตะไป test โล่ในอีเวนต์อันนี้ ซึ่งก็โดนลูกบาศก์ไฟตีมาถึง 193,181 damage ไปเลย แล้วก็ฝั่งอิโตะเนี่ยโดน damage ถึง 619,965 damage ไปเลยนะครับ ในโลกเตแวตเนี่ยส่วนมากก็ได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงทั้งนั้นเลย อย่างเมืองมอสแตดก็ได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศเยอรมัน แล้วก็ประเทศแถบยุโรปตะวันออกส่วนลิเยก็น่าจะเดากันไม่ยากก็คือแรงบันดาลใจมาจากเมืองจีนนั่นเอง อินาซึมะก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมก็เป็นเมืองจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนซูเมรุก็เป็นเมืองแถบเอเชียกลาง ฟอนเทนก็มาจากฝรั่งเศส และเมืองใหม่ล่าสุดอย่างนัตลานก็จะได้ต้นแบบมาจากประเทศแถบลาตินอเมริกา แล้วก็ประเทศแถบแอฟริกานั่นเอง คลีมาจากเมืองมอสแตดที่ได้ต้นแบบมาจากประเทศเยอรมันใช่ไหม ซึ่งคำว่าคลีในภาษาเยอรมันก็แปลว่าใบ clover นั่นเอง เวลาที่โมนายืนอยู่เฉยๆนั้น โมนาก็จะเอากลุ่มดาวขึ้นมาดู ซึ่งก็จะมีเป็นกลุ่มดาวกระต่ายของแอมเบอร์ กลุ่มดาวนาฬิกาทรายของลิซ่า แล้วกลุ่มดาวสิงห์ของจีนนั่นเอง จริงๆแล้วคุณพ่ออาริชิโน่เนี่ยก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอก เพราะถ้าเราถอดรองเท้าส้นสูงออกจากอาริชิโน่แล้วอาริชิโน่ก็สูงเท่าลินเน่เอง พูดถึงลินเน่แล้ว ลินเน่เกิดวันเดียวกันกับลินเน็ต อิโตะเกิดวันเดียวกันกับไพมอน และคลีเกิดวันเดียวกันกับชิโนบุ ulti การยูถ้าเรากดไปแล้ว ฟ้ารอบๆเราก็จะมืดใช่ไหม แต่มันไม่ใช่แค่ฟ้ารอบๆเราเนี่ยสิ เพราะว่าถ้าเรา warp ไปที่ไหนก็แล้วแต่ในเต้แวดเนี่ย ฟ้ามันก็มืดจาก ulti การยูซะทุกที่เลย ถ้าเรากดเปลี่ยนไปตัวที่มี skill ulti เต็มอยู่ vision ของตัวละครตัวนั้นก็จะกระพริบขึ้นมาเลย ตัวละครที่หายไปจากตู้นานที่สุดก็คือตัวละครอย่างยูล่า มาครั้งล่าสุดใน patch 3.8 ช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว นั่นก็หมายความว่ายูล่าหายไปจากตู้ในเกมเกนชินเนี่ยประมาณปีครึ่งไปเลย และโยอิมิยะก็ rerun บ่อยสุด ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่โยอิมิยะจะมา rerun เนี่ยก็จะชอบมา rerun พร้อมกับตัวละครที่เป็นเทพเจ้าตลอดเลย ตั้งแต่เกม Genshin Impact เปิดมาเนี่ยทั้งเกมก็จะมีอาหาร 5 ดาวอยู่แค่จานเดียว ซึ่งก็จะเป็นหม้อไฟรวมเนื้อที่มาจากเมืองลิเย่ หม้อไฟอันนี้ก็สามารถช่วยเพิ่ม crit rate ให้เรา และเพิ่มค่า attack ให้กับตัวละครในทีมเราได้ด้วย ชื่อของกลุ่มดาวพี่แต้มก็จะเป็นคำคำเดียวหมดเลย ไม่ว่าต้นไม้มันจะเป็นลักษณะแบบไหน ขอแค่มันมีผลอยู่บนต้นไม้ เวลาเราไปตีต้นไม้ต้นนั้น มันก็จะได้แต่ไม้สุยหัวอย่างเดียวเลย ครอบครัวองค์กรกุหลาบหนามของนาเวียนั้น มีอิทธิพลในเมืองฟอนเทนมาก สังเกตได้จากสายของอควาบัส ที่ชื่อสายมีชื่อของคารัส ที่เป็นคุณพ่อของนาเวีย คลีเมนไทน์ที่เป็นคุณแม่ของนาเวีย และก็สายของนาเวียก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ เรเดนโชกุนและยาเอมิโกะสองสาวธาตุไฟฟ้าจากเมืองอินาซึมะ เป็นตัวละครที่ใช้ Energy มากที่สุดในการกด ulti หนึ่งครั้ง ซึ่งใช้ Energy มากถึง 90 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งไรเดนโชกุนเองถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครหอก แต่การใช้หอกของไรเดนก็จะไม่เหมือนตัวอื่นสักขนาดนั้น การใช้หอกของตัวอื่นก็จะเป็นการทิ่มแทง ส่วนไรเดนก็จะใช้หอกคล้ายๆกับดาบในการฟันไปด้านหน้านั่นเอง ทั่วเตแวตมันก็จะมีฝนตกอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหม แต่ว่าสำหรับฝนตกในเมืองฟอนเทน ชาวฟอนเทนเชื่อกันว่าเมื่อมีฝนตกลงมา นั่นก็หมายความว่ามีคดีกำลังถูกพิจารณาอยู่ที่โอเปร่าเฮาส์ และก็จะมีความเชื่ออีกว่าเมื่อท่านมังกรน้ำร้องไห้อยู่นั้น ฝนก็จะไม่หยุดตกเลย ตอนเด็กเมื่อเฟมิเนตอยากจะออกไปเล่นข้างนอก คุณแม่ของเฟมิเนตก็จะให้เฟมิเนตตะโกนขึ้นไปบนฟ้าอย่างสุดเสียงว่าท่านมังกรน้ำ ท่านมังกรน้ำ อย่าร้องไห้สิ เป็นกุศโลบายของผู้คนในเมืองฟอนเทน ที่เชื่อกันว่าเมื่อตะโกนคำเหล่านี้ไปแล้ว ฝนก็จะหยุดตกทันที ในเกาะรีโถของเมืองอินาซึมะเนี่ย มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่จะหลอกขาย Dandelion Seed ให้เรา ในราคาแพงถึง 60,000 โมราต่อชิ้นเลย หลังจากคาชิน่าเข้ามา ในที่สุดเราก็มีตัวละครตัวเล็กๆครบทุกธาตุสักที ที่หมู่บ้านสปริงเวลจะมี NPC อยู่คนหนึ่งที่พยายามจะขายน้ำมนต์ให้กับเรา เขาโม้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ของเขา แต่หารู้ไหมว่าตอนกลางคืน เราก็เห็นเขาเอาขวดไปตักน้ำมาจากบ่อที่อยู่ใกล้ๆ ในเมืองลีเย่ก็จะมีทหารสิบเอกอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟิงยาน พอเราเข้าไปคุยกับเขา เฟิงยานเล่าให้เราฟังว่าเขาเป็นครูฝึกทหารใหม่ เขามองตาเราทำให้เขานึกถึงทหารใหม่ท่านหนึ่งที่มีความฝันที่จะเติบใหญ่ในวงการทหารของเมืองลีเย่ แต่ก็น่าเสียดายที่ทหารคนนั้นได้จากเฟิงยานไปเสียก่อน เฟิงยานจึงให้ดอกไม้สีเหลืองกับเรา เพื่อเป็นการฮีลใจเปรียบเสมือนการให้กับทหารคนนั้นนั่นเอง ซึ่งดอกไม้สีเหลืองอันนี้เป็น Artifact Set Instructor ซึ่งทั้งเซต Artifact 5 อันนี้เป็นเครื่องแบบของทหารทั้งหมดเลย ซึ่งเมื่อทหารใหม่เห็นครูฝึกติดดอกไม้ดอกนี้ นั่นก็หมายความว่าวันนั้นไม่มีฝึก ส่วนถ้าใครได้รับขนนกของ Instructor นั่นก็หมายความว่าทหารคนนั้นมีความเชี่ยวชาญในการฟันดาบมากเลย ส่วนนาฬิกาของเซตนี้ก็เป็นนาฬิกาที่ครูฝึกใช้จับเวลาระหว่างฝึก แก้วชาก็จะแสดงถึงความเคารพในตัวครูฝึก ส่วนหมวกของเซตนี้ก็เป็นการแสดงความยินดีในการเลื่อนขั้นของทหารใหม่นั่นเอง สัญลักษณ์ที่ผ้าคาดเอวของชงยุนเป็นสัญลักษณ์ที่มาจากความเชื่อของลัทธิเต๋า สัญลักษณ์บนสุดแปลว่าสายฟ้า ตรงกลางก็คือน้ำ ส่วนด้านล่างคือภูเขานั่นเอง ดอกเกสลิลี่จะบานตามความสุขของคนที่อยู่รอบข้าง ทำให้ดอกเกสลิลี่บานแค่ตอนกลางคืน ที่ผู้คนรอบข้างกำลังหลับกันหมด ทำให้มีความสุขฟื้นคืนขึ้นมาอยู่บนโลกนี้บ้าง หรือว่าเราก็สามารถร้องเพลงให้กับดอกเกสลิลี่ก็ได้เหมือนกัน ชั้นล่างของโรงแรมวังชูอิน จะมีกระดานข่าวสารอยู่ ซึ่งบนกระดานนั้นก็จะมีจดหมายที่การยูแอบมาเขียนเอาไว้ ในตอนที่การยูโดดงาน เพื่อไปกินน้ำค้างที่ยอดดอย แล้วก็แอบเคี้ยวดอกสิงซิน ในหม้อของเราเนี่ยมันจะมีโคมไฟอยู่โคมไฟหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกับฟักทอง ซึ่งชื่อมันเนี่ยมีชื่อว่าฟักทองที่ออกมาปาร์ตี้ตอนกลางคืน ประวัติของมันก็ยังมีบอกอีกว่าอย่าเชิญสมาชิกอัศวินของเฟโวเนียสคนหนึ่งมาที่นี่ เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยกลัวฟักทองมากเลย ซึ่งคนที่โคมไฟนี้พูดถึงก็คือลิซ่านั่นเอง ซึ่งลิซ่าก็ยังบอกอีกว่าเธอเนี่ยเป็นโรค pumpkin phobia เธอใช้ชีวิตยากมากในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่ามันจะมีฟักทองเต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นไปได้ลิซ่าอยากใช้เวทมนต์ของเธอในการเสกให้ฟักทองทั้งโลกนี้หายไปทั้งหมดเลยนะครับ มันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งที่หมู่เกาะตรงเมืองลี่เย่ ที่พอเราไปยืนแล้วเราก็จะหล่นลงมาเลย และท่านผู้ชมสงสัยกันหรือเปล่าว่าลิเน่และลิเนตสองพี่น้องนักมายากลเล่นกลอะไรกันได้บ้าง สองคนนี้เล่นกลเสกลูกโป่งไพมอน เสกดอกไม้ไปอยู่บนตัวนักเดินทาง เคาะนกออกจากหมวก เคาะไพ่ออกจากหมวก เสกไพ่ออกจากมือ เสกนกออกจากมือ ลิเนตติดอยู่ในถังน้ำ ลิเน่ย้ายกล่อง แล้วก็มายากลสุ่มตัวหน้าตู้ แต่ไม่ได้ตัวตามหน้าตู้นะครับ ท่านผู้ชมสงสัยกันหรือเปล่าว่าตัวบิสเมดที่ใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไง ซึ่งก็จะบอกตรงเลยว่าเวลาบิสเมดวาร์ปเนี่ยบิสเมดจะเอาหน้ากากขึ้นมาใส่ และระหว่างที่เอาหน้ากากขึ้นมาใส่นั้นจะเห็นได้ว่าบิสเมดไม่มีหน้าเลย ที่เมืองลี่เย่จะมีคู่รักอยู่คู่หนึ่งที่อยู่ข้างสะพานตั้งแต่เกมเปิดเลย ฝ่ายชายมีชื่อว่าเฉาซี่เป็นนักเดินเรือ และภรรยาของเฉาซี่มีชื่อว่าชีชี ที่รอเฉาซีกลับบ้านอยู่เป็นเวลานานมากๆแล้ว พอเฉาซีกลับมาบ้าน ชีชีเลยถามเรื่องของการแต่งงานของเราสองคน แต่เฉาซีก็มีอาการหงุดหงิด ชีชีเลยสงสัยว่าเฉาซีแอบนอกใจหรือเปล่า เพราะว่าแอบเห็นเฉาซีเดินอยู่กับผู้หญิงอยู่บ่อยๆ แต่เฉาซีก็รำคาญก็เลยตัดปัญหาบอกว่าไม่อยากแต่งงานไปนั่นเอง และคู่รักสองคนนี้ก็จะยืนมองตากันที่ท่าเรือเมืองลี่เย่จบจนปัจจุบัน และถ้าเรามาที่แอ่งน้ำตรงนี้ของเมืองนัตลาน มันจะมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งเมื่อเรากดเข้าก้อนหินไปแล้ว แล้วก็สามารถเข้าไปตีบอสคาปิบาร่าได้ ซึ่งถึงแม้ว่าบอสมันจะตัวเล็กๆเต้นล้อหลอกไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าเรื่องของ damage เรียกได้ว่าไม่เล็กเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยโดนบอสตัวนี้ตีทีเดียวก็ตายกันเลย แต่หลายๆคนก็บอกว่าสามารถเอาจีนไปใช้ในการเป่าบอสตัวนี้ แล้วก็ตีได้แบบง่ายๆเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเล่น quest ของอายากะ จะมีฉากหนึ่งที่เราและอายากะพากันไปห้อยป้ายขอพรที่งานวัดบนเกาะอามาคาเนะ และหลังจากเล่น quest นี้จบแล้ว เราก็สามารถกลับไปที่เกาะอามาคาเนะ เพื่ออ่านป้ายอวยพรที่อายากะเขียนให้เราได้ ถ้าเรายืนอยู่ตรงน้ำพุหน้าโรงละครในเมืองฟอนเทน เราจะได้ยินเสียงร้องของฟูริน่าออกมาจากน้ำพุ ซึ่งเราก็จะได้ยินหลังจากเล่น quest หลัก Act 2 Chapter 4 ของเมืองฟอนเทนจบนั่นเอง
いつまで頼ればいいんだ。
เวลาว่างๆ โคโคมิชอบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ซึ่งหนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่เขียนโดยสิงฉิวนั่นเอง ถ้าเราสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่า vision ของเวนติจะมีขนาดใหญ่เกินกว่าตัวอื่นมากๆ นั่นก็เพราะว่าเวนติสร้าง vision ปลอมนี้ขึ้นมาเพื่อปกปิดตัวตนการเป็นเทพเจ้าธาตุลมของตัวเองนั่นเอง การโจมตีปกติของนาฮิดา ถ้ากดโจมตีแบบปกติไปเนี่ย ตรงเท้าของนาฮิดาก็จะเป็นเหมือนนาฮิดากำลังกดคีย์บอร์ดอยู่ แต่ถ้าเรากดชาร์จโจมตีก็จะเป็นเหมือนการเอา cursor เมาส์มาลากคุมตรงด้านหน้านาฮิดาเลย จะมีอยู่ฉากหนึ่งในศาลของเมืองฟอนเทน ที่จะมีตั๋ววิ่งเข้าไปในช่อง แล้วก็ออกมาด้านบนบัลลังก์ของโนวิเลต ซึ่งฉากนี้มันก็คล้ายกับการสุ่มตัวละครของฮองไกสตาร์เรลเหลือเกิน ถ้าเราปีนมาตรงหุบเขา ตรงระหว่างทางเข้าเมืองมอนสแตดแล้วก็เมืองลี่เย่ เราจะเจอกับภาพของสลามน้ำอยู่ที่ข้างภูเขาเลย สมมุติเราทำอาหารแล้วถ้าเรากดพลาด มันก็จะออกมาเป็นอาหารรสชาติแปลก เท่านั้นยังไม่พอในคำอธิบายของอาหารอันนั้น มันก็จะเป็นอย่างเช่นสเต็กย่างสีนี้มันดูแปลกๆนะ เกือบทำให้เรารู้สึกแย่ที่นึกว่าชิ้นนี้มันเป็นสเต็กไปแล้ว หรืออย่างไก่ย่างอันนี้ มันก็จะบอกว่าเราควรจะชิมอาหารก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟให้แขก คิดว่ายังไงทำใหม่ดีไหม ซึ่งมันก็ยังมีประโยคประมาณนี้ในเกือบทุกๆจานที่เราทำพลาดในเกม Genshin Impact เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับความลับของเกม Genshin Impact มีอะไรที่ท่านผู้ชมเพิ่งรู้หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่ท่านผู้ชมอยากจะเพิ่มเติมอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าจะด้วยเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันเลย ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย